เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมจะมา อีโวเจ้า ตัวนี้ครับ ชื่อว่า ลูฟี เหรอ แต่ก่อนที่เราจะอีโวเนี่ย ผมขอพูดอะไรสักอย่างไง ก็คือ อัตราการ drop ของเกมเนี่ยผมว่ามันดูแปลกๆนะ อย่างเช่น ไอ้เจ้าตัวเนี้ยที่ผมเก็บไปเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยอัตราการ drop ของมันเนี่ยมันมากกว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะ แต่ทำไมมันออกแต่ตัวนี้ให้ผมนะ คือมันแปลกแปลกประหลาดมากเลยนะ คือผมนั่งฟาร์มเจ้าตัวเนี้ย คือเล่นประมาณสัก 3-4 ด่านอะจะได้มาตัวหนึ่งนะ คือมัน นานมากอะคือกว่าผมจะเก็บครบได้เนี่ย คือผมต้องใช้เวลา รวมๆแล้วเกือบ2วันนะกว่าจะได้มา ก็คือ ไอตัวลูฟี่เนี่ย ไอตัวลูฟี่เนี่ยนะอะไรก็ช่างเถอะ คือผมไม่ได้มา4ดาวนะ คือผมอีโวจาก3ดาวนะ คือทุกตัวเลยอะคือมีลูฟี่อยู่3ดาวประมาณ6ตัวนะ แล้วก็อีโวขึ้นมาเป็น4ดาวครับผมเนี่ยที่มีอยู่ แล้วก็ไปฟาร์มเรื่อยๆ จนได้พวกนี้มาครบนะครับ เพิ่งได้มาเมื่อกี้ ก็เลยทำคลิป เลยแล้วกัน พูดแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก นั้นเรามารีโวกันเลยดีกว่านะ ว้าว ลูฟี่ซีเทส from <laughs> กว่าจะได้มาในสุดก็ได้มานะครับผมสำหรับเจ้า ลูฟี่นะ เนี่ย แค่นี้ไม่มีอะไรมาก อี